เวลาเร่งเสียงดังๆแล้วมันก็ตัดไป การเล่นของมันก็เล่นอยู่นะครับเพื่อนๆเร่งเบาได้
กูสิเว้าสู่ฟังว่าเป็นหยัง
ว่าเป็นหยังกูคือฮักทั้งทั้งที่เขาหลายใจ
กูคือฮักทั้งทั้งที่เขา เป็นหยังกูคือเขาได้ แบบนี้
ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ต่อลำโพงไว้ไม่รู้ตัดหรือเปล่า แต่ว่าในส่วนของตัวนี้
ถือทิ้งถือปาถือปล่อยให้มีน้ำตาหอคือควายปืดคือมากูเป็นมาเบิดแล้วสิปืดอีกสิงออีกสิเป็น หาเขาหลายปานนั้นสิให้ ได้ก็ย้อนว่าฮักเขาหลาย
โอ้มันต้องหมุนน็อตออกมานะครับภาคขยายมันอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นที่ที่จะต้องซ่อมไหม ส่วนมากก็จะไปดู ภาคป้องกันลำโพงอะนะเพื่อนนะ เนาะ มันจะจริงเปล่าวะเดี๋ยวดูกันนะครับมันเป็นรุ่น เดี๋ยวดูดูรุ่นนะครับรุ่น นี่ ภาคขยายเสียงเป็นแบบนี้นะครับ ภาคขยายเสียงเป็นแบบนี้แกะออกมาก็เป็นแบบนี้นี่เลย จะมีรีเลย์อยู่ตรงนี้นี่แหละสีฟ้าๆหน่อยนะครับนะ เปิดเบาๆได้ เร่งแรงตัด นะตัด ตัดแล้วก็ลดเสียงมันลงลดเสียงมันลงก็เปิดได้ แล้วเปิดตัดนี่แล้วเนี่ย นะครับมันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับในการที่จะมาวัดไฟอะไรต่างๆนี่ก็ได้เหมือนกันเนี่ยนะเพื่อนนะแต่ก็คงจะไม่ต้องไปทำตรงนั้นแล้ว เพราะว่าเราต้องการ เราต้องการ ก็เรียกอะไร รีบทำให้มันจบ เพราะว่ามันมีงานอีกหลายอย่างหลายงานให้เราต้องทำโละหมดเลยหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่สามตัวนี่เปลี่ยนออกไปหมดเลย นะ เนี่ย ถ้าบอร์ดถ้าบอร์ดรุ่นนี้นะเพื่อนนะ ภาคขยายแบบนี้เครื่องรุ่นนี้ เพื่อนเจอปัญหาแบบนี้เปลี่ยนเลยหนึ่งตัวสองตัวสามตัวหาย มันอยู่ในวงจรป้องกันลำโพงนะครับภาคขยายมันทำงานได้ ขยายทำงาน ชั้นที่หนึ่งได้ชั้นที่สองทำงานได้ไม่มีปัญหาครับแบบนี้สี่แห่ง เปลี่ยนออกไปหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่สิบเจ็ดไมโครฟาราดห้าสิบโวลต์สองร้อยยี่สิบไมโครฟาราดสามสิบห้าโวลต์โละออกสามตัวนี้หายอาการนี้แน่นอนไม่ต้องไปห่วง ค่าไหลชี้จุดเสีย ซ่อมเองได้ <laughs> สุดยอดแน่ๆครับนี่เลยกำลังทำการถอด C ออก นี่เลย มันอยู่ในชุดป้องกันลำโพงนะครับ วงจรแบบนี้ก็จะตรวจสอบโหลดลำโพงด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ไม่ใช่เพียงแต่ว่าตรวจสอบ ไฟ ดี ซี ที่ออกไปสู่ลำโพงนะครับเขาจะตรวจสอบด้วยว่าลำโพง overload ไหมนะครับนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับวงจรประเภทแบบนี้มันจะมี C มีอะไรพวกนี้นะครับนะ จัดไป นะครับ ซี สาม ตัวนี้แหละนะฮะ อยู่ในวงจรป้องกันลำโพงนะครับ เพื่อนจัดไปเลยนะครับนะ ถ้าเพื่อนมีปัญหาแบบนี้นี่เลยจัดไปเลยจัดไปเลย อ่าสองร้อยยี่สิบไมโครฟาราดสามสิบห้าโวลต์สี่สิบเจ็ดไมโครฟาราดยี่สิบห้าโวลต์ตัวนี้จัดออกไปนะครับนะสามตัวอยู่นี่จัดออกไปหายแน่นอน นี่แหละผมเดาเอานะครับเพื่อนครับ <laughs> ข้างแรก หลังจากที่ค้นหาจุดเสีย จนไปถึงตลาด ไปเจอนักการเมือง กลับมา ก็มากินข้าว กินข้าวเสร็จก็จะเล่าสู่เพื่อนฟัง สี่สิบเจ็ดไมโครฟารัดตัวนี้ จะถูกใส่เข้าไป นะแต่ว่าการใส่เข้าไปถ้าใส่แบบธรรมดาเนี่ยมันก็จะธรรมดาจนเกินไป มันจะต้องพิสูจน์ทราบก่อนว่า มันจริงหรือเปล่า ที่ช่างวิทย์บอกว่าซีเสื่อมแล้วมันตัดจริง <laughs> อยากรู้ไหมนี่ไง เดี๋ยวใส่เข้าไปให้ดูตัวนี้คือสี่สิบเจ็ดไมโครฟารัด ตัวนี้เนี่ย ถ้ามันเสื่อมแล้วมันจะเปิดติดเร็วมากเลยรีเลย์มันจะดูดเร็วมากเลย C ตัวนี้ตำแหน่งนี้นะ เนี่ยถ้าไม่มีตัวนี้เปิดรีเลย์ติดปุ๊บเลยไม่ต้องหน่วงเวลาเลยนะเพื่อนนะนี่ ใส่เข้าไป ทีนี้ C ตัวนี้ เออมันก็จะอยู่ในวงจร โอ้โหฮอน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 โอ้ยฮอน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  <laughs> มันจะอยู่เงี้ยอยู่เงี้ยเพื่อนนะ อยู่งี้นะ C ตัวนี้นะ มันก็จะอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้นะ นี่ มันจะต่ออนุกรมกันอยู่นะ C สองตัวเนี่ย นี่ ขั้วไปไหนไปทางไหนก็ช่างมันให้มันอยู่งี้ก่อน แล้วเปิดนี่มันจะตัดนะ ฟังนะครับฟังมันจะตัดมันจะตัด ในกรณีตัวเดิมมันมันเสื่อมมันเสื่อมมันก็ไม่เท่ากับมันขาดหรอกแต่เนี่ยเหมือนซีขาดเลยเปิดฟังเพลงก็ได้ ตัดเห็นไหม ตัดตัด ลดเสียงลงเปิดขึ้น ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น เห็นไหมเปิดเปิดเบาได้เปิดเบาได้เปิดเร่งเร่งขึ้นไปอีก ตัด เห็นไหม ทีนี้เอา C ตัวนี้ใส่เข้าไป C สองตัวต่อมันเอาต่ออนุกรมกันอยู่ นี่อย่างนี้นะ ไม่ตัดนะทีนี้เอามันเต็มที่เลย เว้ยมันยังไม่ต่อเลยงงงงเลยยังงงเลย <laughs> ต่อแล้ววะดิ เออบรุษออกเนาะเอาลุย
โกคาเห็นพระบิดาก็หลับก็ เจ้าหลอกตัวคอยให้เจ้า บ่อยากให้เดาจังใดเจ้างามหลาย บ่ได้บ่เสียบ่ได้เป็นเมียก็ให้ได้บายไผว่าสีกันตายสีมันโลดสีมันโลด
วันนี้อาจารย์เซียนเมาก็มานะเซียนเมามาแล้ว <laughs> ผมไม่ตัดแบบนี้มึงอย่าจื้อ ดู โมเหลือแบบนี้ เห็นไหม <laughs> เห็นไหม เห็นไหม ต่อเข้าไป ต่อเข้าไป เฮ้ยลดเสียงก่อนลดเสียง ลดเสียงก่อนต่อเข้าไป นี่ต่อเข้าไป
ไปไหลอยากตายน้ำพนางดี เอาเด้อตายน้ำมันนกอีปันมึงกระดันบ่น้ำยัน
เปิดจนเสียงรั่วก็ว่าตัด
ผู้ห้ามจังสีเหลียวนาน้ำอมน้องตายน้ำสันบกโก
จบ กักเลย เป็กคนพี่น้องกันดิ จบเนาะเข้าใจตามกันเบรกก่อนนะ <laughs> ขอเสียง เอฟ ซี อาจารย์เซียนเมาหน่อย <laughs> มิดสโกกด่าก็เสียเลย ฮะ อะไรอ่ะ อะไรวะ อีหยังจะว่าอีหยัง
ของหลายมากเลย วันนี้อ่ะ
วันนี้เอามากี่เครื่องกันเนี่ย
เยอะมีหน้ารถเพียบ
เอาคือเสียงมาหลายเนี่ยมันจะ เอาวางนี่ก่อนโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอจบก่อนนะรับงานก่อนเอาขึ้นหลายเดี๋ยววะ
อันนี้อ่ะมันเป็นคู่ของมันอ่ะไฟเข้าแต่ไม่ดัง
โอเคโอเค โอเคเอามาอย่างงี้ เหรอ อาร์ตงานคนไหลเถอะบัดนี้ โอ้ เออช่วงนี้ โอ้นะครับนะสุดารัตน์นะครับหญิงสุดารัตน์นะครับนะ ระวังบักแอลนะครับนะ โอ้ ใส่ตะหนากากไว้โอ้ โอ้โหรักกันนะครับรักกันคุณหญิงสุดารัตน์นะครับนะมาวันนี้ <laughs> นักข่าวเพียบเลยผมเข้าไปไม่ได้เลยนะครับคนเยอะนะครับนะ คุณหญิงสุดารัตน์นะครับมาเยี่ยมประชาชนนะครับนะ แต่ในส่วนของผมเองเนี่ย ยัง ฮะ ยังก็
มาถ่ายทอดนะมา ถ่ายทอดชัว
เราถ่ายทอดสดนะครับนะ โอเคนะครับนะ เออสวัสดีครับสวัสดีครับสุดารัตน์มาครับ ในส่วนของผมหาแนวกินก่อนนะครับนะปิ้งปลาเป็นยังไงบ้างครับ
มาก็เริ่มจะได้ขายแล้ว
<laughs> มามีหอดคน ก็จะไปหายายสุดารัตน์อยู่เดี๋ยวคุณหญิงสุดารัตน์ไหมยายมาสั่น ครับผมก็จะมาสั่งข้าวเหนียวสักสิบบาทนะครับนะ คุณหญิงสุดารัตน์ก็อยู่นู่นแหละครับหน้าตลาดนู่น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  โอ้หน้าตลาดนู่นครับ <laughs> ฮะ ซื้อข้าวสิบบาทก็พอ นะครับนะ ผม โอ้ย ขึ้นเครื่องบินได้ว่ามันเครื่องรถที่แตกเด้ นะครับไปแล้วผมก็จะไปเอาบนละทั้งกำไฟทั้งอันลาบปลาตอง อันนี้เงินยังไง
เงินทอนนี่
เงินทอน
แม่น
อยากได้เงินวิทย์แหม่
เงินวิทย์นั่นล่ะนะ
โอ้ครับครับผมเงินทอนแล้วว่าสันว่ามันกับ เออที่เขาไปกระทบไรอันคุณหญิงกับบ่ได้บุญเนาะเต็มมายาอยู่โอ้ยไปบ่ได้หรอก อ่ากำลังสิได้แนวกินแล้วพี่น้องโอ้ยคุณหญิงกันเข้าไปบ่ฮอดไว้อยู่บอกคุณเว้ย อ่าถ่ายรูปครับอ๋อ
ไปปันไทยลูกปัน
อ่าเฮ็ดไปย่ายเฮ็ดไป อันอันเจ้าบาทย่าย
เศร้าเศร้าลูก
เศร้าบาทครับผมโอ้เศร้าบาท เศร้าบาทบ่ต้องทอนครับยายบ่ต้องทอนเลย ตีป้อม นะครับนะเอ้ยมื้อนี้นะไม่กระทบไหลบ่ได้กระทบไหลเพิ่นซ้ำพี่น้องเพิ่นเข้าไปบ่ฮอดซ้ำ เอฟ ซี หลายโพด คนหลายครับช่วงนี้มันต้องห่างกันนิดหน่อยเนาะ
ได้ก็บ่เป็นหยัง
อ่า
ว่าปลอดภัยแล้วล่ะ
อ่านะครับเจ้าตลาดสามแยก
ครับครับครับ
เออได้แนวกินแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยลาบปลา
พ่อว่าน้ำเมียนพ่อควายนั่น
มันคนหลายโพดเข้าไปบ่ฮอดเพิ่น มันคนหลายแต่ว่าคันสิคันสิเข้าไปก็ได้อีหลีเราว่ากัน
ไปก็ได้
เอาโอเคนะครับได้แนวกิน